ผงแช่น้ำของสาวหิมะครับ
โอ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนงานจะเข้าเลยจะมาแบบนี้
้
แหมพี่ก็เตรียมตัวซะพร้อมขนาดนี้แล้ว
เอ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวก็ว่าสั่งมาเต็มแบบนี้แล้วนะ
จะขัดใจท่านผู้ชมได้ยังไงกันเราแต่
อ๋อ
เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำนี้ร้อนดีหรือยังนะครับทุกท่านลองเอามือจุ่มลงไปดูหน่อยนะครับว่าอุณหภูมิของน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ
เจ้าอ่างน้ำนี่มัน จุ่มเหรอจุ่มนะ โอ้ร้อนดีอ่ะ
ทั้งสองท่านลองจุ่มดูนะครับ
เออเอาค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า
เอาเลยนะ
อ่ะลองดูนะ โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยร้อนอ่ะเราไปแช่ในนี้สบายตัว
ร้อนอ่ะอืม อืม
ลองดูด้วยอีกคนไหมล่ะครับ
โอ้ยไม่ไหวมั้งคะเดี๋ยวเด็กๆดูกันไม่ได้อะโดนเซ็นเซอร์ค่ะ
มาดูกันนะครับอุณหภูมิสูงถึง 45.6 องศาครับ
ก็เป็นปกติของอูฟุโระอะเนาะ
และนี่ครับผงแช่น้ำของสาวหิมะครับผมจะผสมมันลงไปทุกท่านแค่ลองเอามือจุ่มบางทีอาจจะยังไม่พอนะครับ
เจ้า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ผงแช่น้ำของสาวหิมะเป็นสิ่งที่สาวหิมะใช้ตอนแช่น้ำ
อืม
ไม่ว่าน้ำหรืออะไรจะร้อนยังไงก็จะทำให้สามารถเย็นลงได้ทันทีเลยครับ
จริงดิ
จริงครับ
นี่มันจะเย็นลงเลยเหรอ
เออ เออแต่ว่านะจะได้เหรอคะน้ำก็ออกจะเยอะแบบนี้น่ะ
มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
ดูไงก็ยังร้อนอยู่อ่ะ
โอเคครับใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
งั้นคงต้องลงไปแช่ทั้งตัวดูแล้วล่ะครับว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไง
อ่ะคอยดูนะ
ค่อยๆครับค่อยๆ
คราวนี้ต้อง reaction ให้ถูกสินะครับ
ใช่ใช่ครั้งนี้ทำให้ดูด้วยล่ะ
โอเคนะครับตากล้องพร้อมนะครับเตรียมจับช็อตเด็ดได้เลยนะ
ลงสักทีลงสักทีนี่บ้ามากเหลือเกิน
ลงแล้วนะครับ ครับ
ลงไปเลยลงไปเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจุยจุยจุยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ
เป็นยังไงอ่ะ
เออ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง
เป็นไงว่าไง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยมันก็อุ่นดีนี่
เป็นไงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
จริงๆ
ฮะ
อุ่นอุ่น
มันก็เหมือนปกติใช่ไหมล่ะ
อุณหภูมิก็ยัง
ใช่
45.3 องศาอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
เฮ้ย เดี๋ยว ก็เมื่อกี้มันยังร้อนอยู่เลยนี่นา
ฮะ
แล้วอุณหภูมิก็ยังปกติเหรอ
แต่ตอนนี้มัน
ใช่ครับ 45.3 องศาครับ
เห็นไหมก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละเห็นไหม
ไม่ดีแล้วเดี๋ยวนะแย่ละมันเย็นตอนนี้มันแช่อุฟโรจริงๆเหรอเนี่ยฮะรายการเนี้ยมารวมฮิตแกล้งเด็กเขาว่าหรือเปล่าอ่ะฮะแกล้งกันนี่นาแบบเนี้ยไม่ไหวนะเฮ้ยหลอกเขามาเปล่าเนี่ย
แหม
อุ้ย
ไอเราก็อยากจะให้ลองกับตัวเอง
โอ้มีบ่นด้วยเนาะ
เดี๋ยวดิมันได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละกลิ่นแบบพวกกลิ่นมิ้นท์อะไรทำนองนั้นนะครับมันมี
กินอะไร
เออ
กลิ่นตอนนี้ผมได้กลิ่น
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูอุณหภูมิร่างกายของเขาดูนะครับ
แย่มากเลยต้องมาออกอากาศสภาพแบบนี้อ่ะ
ถ้าจะบอกว่าไม่ร้อนมันก็นะดูสิตัวแกแดงแป๊ดเลยอ่ะ
เออสุดยอดอ่ะ
โอ้ยสุดยอดเออ
ตัวแดงแป๊ดจริงๆด้วยนะ
<laughs> ใช่ดูยังไงมันก็ร้อนนะครับเนี่ย
เหรอ อุ้ย จริงเด้โอ้โหทำไมเป็นแบบนี้
ตัวจับอุณหภูมิก็เห็นอยู่ว่าแดงนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าตัวเนี้ยอุ่นขึ้นมากๆเลยแต่มันทำไมนะเต่าไหให้คำตอบกับเราได้ไหมครับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ครับ จริงๆแล้วความลับมันอยู่ที่มิ้นนี่เอง
เอ๊ะกลิ่นมิ้นท์เหรอ
อ๋อกลิ่นมิ้นท์เหรอ
ที่เมื่อกี้สุกะบอกว่าเป็นผงอาบน้ำของสาวหิมะนะที่เห็นสุกะค่อยๆเทใส่ไปเรื่อยๆนั่นแหละก็คือมิ้นท์นั่นเองที่เขาเรียกว่าแอลเมนทอลยังไงล่ะนี่แหละ
อ๋อเหมือนที่พวกเรากินใช่ไหมครับมันเหมือนกันหรือเปล่าครับมิ้นที่ว่าเนี่ย
มันก็ประมาณนั้นแหละนะมันก็สามารถนำมาทำเป็นของกินได้เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ โอ้เหรอฮะ
แต่เมื่อมันเปลี่ยนมาโดนผิวคนเราน่ะมันจะทำให้คนเรารับรู้ได้แต่ความเย็น ก็ปกติคนเราจะรู้สึกอะไรได้เพราะเส้นประสาทบนผิวเราส่งความรู้สึกไปที่สมอง แต่ด้วยเจ้าเอลเมนทอนที่เราผสมไปน่ะไม่ทำให้เส้นประสาทเรารับรู้ได้แค่ความเย็น มันเลยยังไงยังไงก็ไม่ร้อนนั่นเอง
ครับหนาวแล้วครับหนาวมากเลยครับตอนนี้สั่นแล้วครับหนาวครับหนาวครับอุ้ยใช่อุ้ยตอนนี้ไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดยังไงนะครับ
นะ หนาวแล้วเหรอ ฮะ
แหม
แบบว่าพอมีลมวืบๆผ่านมามันยังก็อยู่ขั้วโลกมันหนา
อะไรกัน
ว หนาว
หนาวใช่ไหม
อ่ะ
จะมาบ่นว่าหนาวได้ยังไงก็ให้แช่ในน้ำอุ่นชัดๆเลยฉันละงงแกจริงๆเลยนะเนี่ย
ก็แกไม่โดนแกจะไปรู้ได้ยังไงเราฉันหนาวจริงๆนะเนี่ยเย็นเยือกตลอดเวลาเลยนะเนี่ยจริงๆนะ
ถ้างั้นรบกวนทั้งสองท่านลองเอามือจุ่มลงดูดิครับ
โอ้มันก็ต้องอุ่นนี่
แล้วจะบอกว่าหนาวได้ไง
โอ้ยมาละโอ้เย็น
ไม่ไหวแล้วขอลงอีกรอบดีกว่านะ
เย็นเนาะเย็น
นี่
เป็นไงถามจริงเป็นไงเป็น
โอ้ย
คือพอลมพัดมารู้เลยอ่ะ
ไง
แค่มือลงไปในนี้
โอ้เย็น
เห็นไหม
นะโอ้ยเย็นสุดยอดมากเลยอ่ะ
โอ้เย็นน่ะเย็น โอ้เย็นดีเหมือนกันเนาะ
มาพอลองขยับให้ลมผ่านนี่มันชัดเจนเลยนะครับ
แล้วพี่จะทำอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ
ไม่ไหวแล้วน้องเอ้ย
ทำอะไรอีกอ่ะ
โอ้ย
ลงไปก็ร้อนอีกอยู่ดีนั่นแหละ
ไม่ไหว มันก็ยังดีกว่าไปวืบๆอยู่ข้างนอกนั่นนะ ก็ยังชั่วหน่อย
คือสรุปแล้วมันเป็นสัญญาณให้ส่งไปแต่ความรู้สึกเย็นใช่ไหมล่ะเหมือนเป็นการหลอกสมองของเราเลยอะนะ
โอ้ จริงด้วย